สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ เราลองมาดูกันว่า Monthly Planner นะครับ เดือนกรกฎาคมนี้ครับ มีสิ่งใดที่จักรวาล ดี วาย ข้อความ message ต่างๆ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณต่างๆ อยากจะ guideline แนวทางผ่านไพ่ทาโร่ผ่านไพ่ Oracle นะครับ ในวันนี้ให้กับคุณก็ต้องบอกว่าแนวทางพลังงานต่างๆเนี่ยผมอ่านตามไพ่ที่มันขึ้นมาเนาะดังนั้นพลังงานก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้แต่สิ่งที่ผมตั้งใจทำนะครับในช่องก็คือการเน้นในเรื่องของพลังงานบวกให้คุณได้ไปปรับใช้ครับในชีวิตของคุณนั่นเอง ก็เราลองมาดูกันนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับแล้วก็อยากให้คุณเปิดใจครับเปิดมุมมองเปิดมุมมองนะครับรับการอ่านไพ่ดูนะครับก็คุณอาจจะได้รับแมสเสจอะไรบางอย่างก็ได้ครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดี วาย นะครับพลังงานประจำตัวของคุณนะครับ ขอเปิดแนวทางเปิดเส้นทางเปิดพลังงานที่คุณจำเป็นต้องรู้ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ Sun in Aries ครับ New New Beginnings หมายเลขหนึ่งเนาะ A Leap of Faith ครับก้าวกระโดดแห่งศรัทธา ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้คืออะไรนะครับมัน ปาโลมาเปรียบเสมือนความสุขความสนุกสนานเปรียบเสมือนว่าคุณกำลังแบบ ก้าวกระโดดนะครับหรือพาตัวเองไปยัง เส้นทางใหม่พาตัวเองไปยังงานใหม่พาตัวเองไปยังวิถีชีวิตใหม่มันเป็นการปรับการเปลี่ยนหรือการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณณช่วงระยะเวลานี้มันเปรียบเสมือนคุณกล้าหาญมันเปรียบเสมือนคุณกำลังแบบ ทำตามสัญชาตญาณของตัวคุณอะตามความรู้สึกของคุณตามความรักของคุณตามเขาเรียกว่าตัวตนภายในของคุณว่าเฮ้ยลองลองออกไปดูลองออกไปทำลองออกไปลองลองออกไปให้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบลองออกไปเสี่ยงดูมันจะล้มเหลวมันจะสำเร็จไม่เป็นไรแต่ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณได้ทำมันไพ่ใบนี้คือการกระทำดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะกระทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อวิถีชีวิตของคุณอะ อยากให้คุณลอง จริงๆผลลัพธ์มันจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไงคุณก็อยากให้คุณลองลองเสี่ยงดูแต่การเสี่ยงตรงเนี้ย ผมไม่ได้ให้คุณเสี่ยงในเรื่องราวของทำให้คุณเกิดอันตรายหรืออะไรใดๆแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจอย่างดีแล้วมีการวางแผนเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะทำงานนั้นคุณจะทำสิ่งนั้นอะอยากให้คุณทำมัน โดยคุณมีความศรัทธาในตัวเองมีความศรัทธาในสิ่งที่ทำมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองแน่นอนว่าคุณมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพลังงานจักรวาลเนาะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือความเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำความศรัทธาในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับเดือนกรกฎาคม ว้าว Eclipse in Capricorn นะครับ New Direction สามสิบสี่ Reevaluate Success ครับ New Beginning New Direction ครับ เส้นทางใหม่ กำลังเปิดออก มุมมองใหม่กำลังเปิดออก ความเป็นไปได้ใหม่ๆกำลังเปิดออก ผมรู้สึกว่าสองใบนี้เหมือนคุณเห็นความเป็นไปได้ในชีวิตของคุณ เมื่อคุณความเมื่อคุณเห็นความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นั่นแสดงว่าคุณกำลังเชื่อมโยงเชื่อมต่อหรือกำลัง ใช้ จี พี เอส นำทาง จี พี เอส ของคุณก็คืออะไรครับ คือ intuition หรือสัญชาตญาณหรือญาณหยั่งรู้ ญาณทัศนะ หรือการปิ๊งแวบของข้อมูลต่างๆ ที่คุณได้รับมาแล้วคุณเกิดการกระทำนั่นเอง แล้วก็มี Eclipse in Cancer ครับ หมายเลข ยี่สิบแปด acceptance ครับ an emotional phase or domestic development การพัฒนา การยอมรับนะครับ หรือการเขาเรียกว่ายอมรับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แน่นอนว่าเมื่อมี new beginning มา new direction มา มันแสดงว่าสำหรับบางคนสถานการณ์อ่ะมันก็ ต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปที่มันไม่ได้ อยู่ในวิถีชีวิตที่คุณต้องการเนาะบางคนอาจจะต้อง ทิ้งงานเก่าไป บางคนอาจจะถูกเลิกจ้าง บางคนอาจจะต้องทิ้งความสัมพันธ์เก่าๆไป หรือบางคนอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยวิถีชีวิตบางอย่าง หรืออาจจะต้องอดทนมากขึ้น อาจจะต้องแบบ เปลี่ยนตัวเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยในไพ่สองใบ New Direction มากับ New Beginning มาเนี่ย แล้วมันมากับ Acceptance เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันคือการที่คุณพบจุดเปลี่ยน หรือการที่คุณเปลี่ยนกระแสพลังงานหรือคลื่นพลังงานของตัวคุณเองนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อยอมรับ เพื่อให้คุณ awareness ครับ เห็นถึง ศักยภาพหรือความเป็นไปได้ที่มันจะเข้ามาอีก Eclipse ขึ้นมาสองใบนะครับ Eclipse Eclipse เนี่ยมันมันคล้ายๆจุดเปลี่ยน มันไม่มันคล้ายๆ turning point ของตัวคุณก็ได้ หรือจุดเปลี่ยนของชีวิตที่อาจจะเข้ามาก็ได้ ดังนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนที่เข้ามาบางคนอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่ทุกๆการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณมองตามธรรมชาติ ตามธรรมะธรรมชาติต่างๆ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่แบบ มีอยู่ตลอดเวลาและมันไม่แน่นอนนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องทำเลยด้วยชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะ นี่ก็อาจจะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะครับ cancel นะครับ อาจจะเป็นในลักษณะของอารมณ์ของคุณ ความรู้สึกของคุณ จิตวิญญาณของคุณเนี่ย อยากให้คุณยอมรับว่า เฮ้ย ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือเอ่อไปพบเส้นทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะต้อง ยอมรับให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ ถ้ามันเกิดสิ่งที่ดีนั่นแสดงว่าก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันเกิดสิ่งที่ มันไม่ได้เป็นดั่งใจคุณ คุณต้องยอมรับมันว่าคุณสามารถที่จะจัดการหรือเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้มันดีขึ้นได้ มันมีคำว่า success มาเนี่ย มันคือการการกลับมาเขาเรียกว่า Re-evaluation นะครับ มันเหมือนเป็นการกลับมามองใหม่ กลับมาทำใหม่ กลับมาเขาเรียกว่า ลองหามุมมองความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในในเส้นทางที่คุณกำลังจะไป ในเป้าหมายที่คุณกำลังจะทำก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็นภาพกว้างๆเนาะในไพ่ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สิ่งใดที่อาจจะเกิดขึ้น สิ่งใดที่อาจจะเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ มันมีความสนุกสนาน ผมรู้สึกว่าถามว่ามันมีความกดดันไหม มันมีความกดดันแหละ แต่ผมรู้สึกว่าไพ่หรือพลังงานจักรวาลเนี่ยกำลังจะบอกกับคุณให้ผ่อนคลายครับ แล้วก็ ค่อยๆ ค่อยๆเห็น ค่อยๆมอง ค่อยๆทำนะครับ โดยการปล่อยวางผลลัพธ์ เดือนกรกฎาคมนี้ครับ ชาวกรกฎ อะไรจะเข้ามา Nine of Coins เก้าเหรียญครับ The Wheel of Fortune ครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ โชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง มันก็คล้ายกับจังหวะชีวิตของคุณเปลี่ยนผัน มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนไปในเส้นทางที่ดีขึ้น มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนไปใน direction หรือเป้าหมายที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ หรือไปในที่ที่คุณท้าทายมากขึ้นก็ได้ หรือถ้างานที่คุณทำนะครับ มันมันรู้สึกว่าตันๆเนาะ หรือลูกค้าน้อย หรือกำไรน้อย หรืออะไรต่างๆน้อย มันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องปรับกระบวนการทำงานใหม่ ปรับรูปแบบการทำงานใหม่ ปรับรูปแบบหรือ re-project re-product หรืออะไรต่างๆก็ได้ที่เหมือนนำกลับมาทำใหม่ หรือวิเคราะห์ทำใหม่ หรือทำซ้ำทำให้ดีกว่าเดิมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับ Six of Swords ครับ Six of Swords เนี่ยคือการพาตัวคุณไปยังที่หมายใหม่ ไปยังเป้าหมายใหม่ ไปยังเส้นทางใหม่นะครับ แน่นอนว่า Six of Swords สำหรับบางคนมันคือการออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในวิถีชีวิตที่คุณต้องการ หรือไม่ได้อยู่ในวิถีชีวิตที่ตอบโจทย์ของคุณก็ได้ครับ ดังนั้นมันมาพร้อมกับความที่คุณรู้สึกว่า ต้องทำนะครับ หรือต้องเอาชนะความกลัวในตัวเองก็ได้ เดือนนี้คือการ move เดือนนี้คือการทำใหม่นะครับ แล้วก็มี The Fool ครับ แล้วก็มี Three of Wands ครับ แล้วก็มี Knight of Coins ใน bottom of the deck ของคุณมันคือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังตัดสินใจ เรียนรู้ลงทุนในตัวเองศึกษาในเรื่องของการเงินบริหารการเงินมันเป็นลักษณะของเงินที่เข้ามาเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบในชีวิตของคุณ แน่นอนว่า Knight of Coins เนี่ยคือคนที่กำลังจะตัดสินใจรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณ นั่นแสดงว่ามันมาพร้อมกับการเริ่มต้นหรือการเติบโตส่วนบุคคลสำหรับบางคน การเติบโต ส่วนบุคคลเนี่ยก็คือในแต่ละคนก็จะมีเส้นทางการเติบโตที่ไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นมันก็อาจจะเป็นพลังงานที่แต่ละคนจะไปเติบโตในในเส้นทางที่คุณต้องการก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่านะครับ ในพลังงานเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคือ Nine of Coins Nine of Coins เนี่ยคุณรู้สึกแบบมีเงิน คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำ มันมันมีเงินมันสร้างเงินมันสร้างรายได้มันเป็นลักษณะของ การการสำนึกรู้คุณนะครับ Nine of Coins เนี่ยสำหรับผมคือไม่ว่าคุณจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่มีเยอะมีน้อย แต่มันรู้สึกว่าคุณพึงพอใจคุณรู้สึกซาบซึ้งรู้คุณคุณรู้สึกว่า คุณอู้ฟู่คุณมีเงินกินคุณมีเงินใช้ คุณมีเงินแบบ เขาเรียกว่าได้ตอบสนองความสุข ที่เงินสามารถให้กับคุณได้ในลักษณะประมาณนี้ในเดือนนี้นะครับดังนั้นผมรู้สึกว่า ยิ่งคุณฝึก ความสุขในการใช้เงินมันมีความสุขที่เงินซื้อได้เงินซื้อไม่ได้เนาะดังนั้นความสุขที่เงินซื้อได้คุณก็เต็มที่กับมันอันนี้คือการฝึก ฝึกการสำนึกรู้คุณเงินที่คุณมีเมื่อคุณจ่ายเงินออกไปคุณสำนึกรู้คุณเงินเงินที่เข้ามาเป็นรายได้เงินเดือนคุณคุณสำนึกรู้คุณนั้นนะครับมันก็ทำให้พลังงานของคุณนั้นดีขึ้นมันก็จะทำให้ เอ่อเขาเรียกว่ากระแสการเงินหรือพลังงานของเงินที่อยู่ใน จักรวาลหรือที่เป็นอากาศเนี่ย เงินมันไม่ได้สูญเปล่าไปไหน แต่ความรู้สึกของคุณนั่นแหละครับที่ทำให้เงินมันมันติดขัดหรือมันมันมันพร่องลงเพราะว่าความรู้สึกลึกๆของคุณบางคนเนาะคุณก็อาจจะรู้สึกแบบ ไม่พอใจฉันไม่พอฉันยังจนอยู่ฉัน ฉันยังแบบ ยังไม่ได้รวยแต่จริงๆแล้วถ้าคุณยังมีงานมีเงินเนาะคุณมีงานมีธุรกิจไม่ว่า ธุรกิจงานนั้นจะสร้างรายได้ให้กับคุณเท่าไหร่ก็ตามอยากให้คุณใส่ความรู้สึกงานนั้นมีคุณค่าสำหรับคุณคุณยังโชคดีนะที่คุณมีงานคุณยังมีธุรกิจทำดังนั้นใส่ความรู้สึกแบบนี้เข้าไปมันจะทำให้ช่อง หรือท่อ ตัวคุณกับจักรวาลเนี่ยมันมันสะอาดมากขึ้นและมันทำให้แบบ มีสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น ธีมของเดือนนี้นะครับหรือพลังงานของเดือนนี้คือ The Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลงผมไม่รู้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตบางคนเปลี่ยนแปลงคู่บางคนเปลี่ยนแปลงบ้านทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่เปลี่ยนพลังงานใหม่อ่ะมันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนพลังงานใหม่เหมือนคุณอยู่ในฤดูร้อนเปลี่ยนเป็นฤดูฝนฤดูหนาวเปลี่ยนเป็นฤดูแล้งหรืออะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่า จังหวะของแต่ละคนนะช่วงนั้นคุณเจอสถานการณ์อะไรอยู่ มันจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับมันเปรียบเสมือนว่า บางคนอาจจะเปลี่ยนมุมมองของตัวคุณเองก็ได้ แล้วมันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดู Wheel of Fortune มาเป็นในเรื่องของโชคลาภได้ไหม ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นโชคเป็นลาภที่บางคนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเงิน แต่เป็นโชคเป็นลาภที่เกี่ยวกับโอกาส ตำแหน่งเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้เส้นทางใหม่ที่มันกำลังเปิดออกหรือจักรวาลกำลังเปิดเส้นทางใหม่ให้กับคุณนะครับ มันไม่ได้เป็นลักษณะแบบเงินที่เข้ามา เพราะจริงๆคุณมีเงินอยู่แล้ว คุณมีเงินหรือคุณมีงานหรือคุณมีเขาเรียกว่าธุรกิจที่ทำเงินทำงานให้กับคุณ บางคนเนี่ยอยู่เฉยๆมีเงินเข้าเนาะเงินเข้าจากอะไร เงินเข้าจากอะไรบางคนเป็นวัยเกษียณที่มีเงินเข้ามาอยู่แล้ว หรือบางคนเป็น แม่บ้านเนาะแม่บ้านฝรั่งอะไรต่างๆเหล่านี้ที่แบบเออมีมีคนเอาเงินมาให้เปย์ให้คุณอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ หรือ อาจจะเป็นเงินจากการขาย มรดกนะครับที่ดินต่างๆเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ ถ้าถามว่า บททดสอบครับหรืออุปสรรคต่างๆคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างไรมันขึ้นมาในตำแหน่งนี้มันเป็น The Fool ถ้าถามว่า คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคหรือบททดสอบได้อย่างไรผมรู้สึกว่าคือความกล้า คือความไม่กลัว คือการพาตัวเองออกไปลองออกไปทำให้มันรู้อะว่าเฮ้ยคุณก็ทำได้นี่ ศักยภาพของมนุษย์อะมันไม่มีจำกัดนะครับแต่สิ่งที่มันจำกัดเราไว้เลยคือความคิดหรือความเชื่อของเรา เช่น คุณ คุณจำกัดตัวเองด้วยความเชื่อว่าคุณยากจนคุณจำกัดคุณจำกัดตัวเองด้วยความเชื่อว่าเฮ้ยคุณไม่เก่งคุณไม่มีความสามารถคุณไม่มีศักยภาพหรือฉันทำไม่ได้หรอกหรือคนอื่นทำเยอะละ อะไรต่างๆเหล่านี้นั่นคือสิ่งที่มัน มันเป็นสิ่งที่จำกัดเราไว้ดังนั้น จักรวาลพลังงานจักรวาลหรือธรรมชาติอะมันมันมีไม่สิ้นสุดอะแต่เราอะทำให้มันสิ้นสุดด้วยความเชื่อของเราเองนะครับไอ้นี้ผมก็ลองดูแล้วกับตัวเองว่าเออจริงๆแล้วมันเป็น ที่ผ่านมาเราเรามีความเชื่อพื้นฐานที่มันจำกัดเราไว้จริงๆละมันเป็นความเชื่อที่แบบอาจจะปลูกฝังมาจากบรรพบุรุษของเราครอบครัวของเราที่เขาใส่ความเชื่อหรือความกลัวมาให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวในในวัยเด็กของเรานะครับ ถ้าถามว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ มันมีความสำเร็จหลักๆใหญ่ๆหรือมีความ fulfill ได้ไหมในตัวเองผมรู้สึกว่า Three of Wands เนี่ย มันคือการแบบรอบางสิ่งบางอย่างรอจังหวะแล้วออกไปคว้ามัน ไพ่ใบนี้เนี่ย Major Accomplishment นะครับคือการ fulfill คือความสำเร็จที่แบบ เฮ้ย ฉันก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ฉันก็มีเส้นทางได้ ฉันมีทางเลือก ฉันมีตัวเลือก ดังนั้นการเลือกอย่างรู้ตัวทั่วพร้อมนี่แหละครับ คือสิ่งที่อาจจะทำให้คุณนั้น ได้พบเจอกับ ความสำเร็จ หรือได้พบเจอกับสิ่งดีๆในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เสียงผมเหมือนอื้อๆเลย เหมือนหูแบบอื้อๆมากเลยตอนนี้ <laughs> น่าจะอัดคลิปช่วงเช้าด้วย สิ่งใดจะเกิดขึ้นครับ สิ่งใดจะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ซันอ่าซัน Sandpiper Spirit ครับ Be Playful ครับ หมายเลขห้าสิบเอ็ด มันเหมือนเป็นนกที่กำลังเอาขาทุบน้ำเนาะไพ่ใบนี้เนี่ย สำหรับผมรู้สึกว่า Be Playful คือ enjoy กับชีวิต สนุกกับจังหวะของชีวิต ใช้ชีวิตให้มีความสุข ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเนี่ยครับเหมือน new beginning คือ enjoy กับมัน enjoy กับการเรียนรู้ enjoy กับการลองให้รู้ ผิดพลาดก็ได้ ผิดพลาด คุณมีบทเรียน คุณไม่ทำผิดซ้ำอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือ คุณก็แค่ใช้ชีวิตตามจังหวะของคุณให้มันมีความสนุกมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น ไม่กดดันตัวเอง ปล่อยวางผลลัพธ์ ปล่อยวางปล่อยวางผลลัพธ์จริงๆ มันจะทำให้คุณผ่อนคลายมากขึ้น จริงๆครับ ไม่ว่ามันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ขอแค่คุณยอมรับมันว่าเฮ้ยมันมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ต้องเกิดขึ้นละ เมื่อคุณยอมรับ คุณจะเกิดการพัฒนาหรือเกิดการเปลี่ยนแปลง นั่นเอง สิ่งแรกเลยคุณอาจจะต้องยอมรับชีวิตของคุณ หรือรูปแบบชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้ให้ได้ก่อนนะครับ สิ่งใดที่อาจจะเกิดขึ้นครับ สิ่งใดที่อาจจะเข้ามาความสนุกสนานนะครับ ในชีวิตเนี่ยมันกำลังเข้ามา อิสรภาพในชีวิตมันกำลังเข้ามา หรือจังหวะชีวิตที่ดีขึ้นมันกำลังเข้ามานะครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้น สิ่งใดจะเข้ามาครับ ชาวลัคนากรกฎ Far Away Place ครับ Get ready for new horizon ครับ ไพ่ใบนี้เหมือนกำลังโล้สำเภาออกเดินทางค้นฟ้าคว้าดาว เดินทางค้นหาตัวเองกำลังเตรียมสัมภาระเยอะแยะมากมายเหมือนเป็นการเดินทางไกลสำหรับบางคน แต่มันเป็นการเดินทางเนี่ย ไปในที่ที่ อาจจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ อาจจะทำให้คุณได้แบบว้าวกับชีวิตของตัวคุณเองก็ได้ Get ready for new horizon เนี่ยเหมือนคุณพร้อมแล้วชีวิตของคุณพร้อมแล้ว จิตวิญญาณของคุณพร้อมแล้วอ่ะที่จะไปใน เส้นทางที่ดีขึ้นนะครับ ไปใน เส้นทางที่มีความสุขขึ้น ไปในเส้นทางที่แบบรู้สึกดีมากขึ้น จริงๆอ่ะโลกภายนอกอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนหรอก สิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอ่ะคือการที่คุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณรู้สึกว่า คือการพัฒนาจิตวิญญาณหรือการสนใจเรื่องจิตวิญญาณอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกภายนอกครับ แต่มันเปลี่ยนแปลงโลกภายในของคุณมันเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณมันเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณมันเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคุณ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นคลื่นความถี่ที่ดีในโลกภายในอ่ะแน่นอนโลกภายนอกมันมีแต่สิ่งดีๆจริงๆครับ ดังนั้นเนี่ยการเดินทางครั้งนี้อ่ะมันเป็นการเดินทางที่สำหรับบางคนมันคือการเปลี่ยนแปลงภายในและมันทำให้โลกภายนอกของคุณอ่ะมันดีขึ้นจริงๆครับ ไม่รู้นะคุณกำลังเตรียมตัวทำอะไรแต่มันคุณพร้อมแล้วแหละนะครับ <laughs> เราลองมาดูครับคำแนะนำในเรื่องของการงานเดือนกรกฎาคมเหมือนไปใน ในที่ที่ไม่รู้จัก into the unknown ครับคือบางทีความโชคดีหรือโชคลาภหรือสิ่งดีๆมันมันอยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยก็ได้บางทีเราอยู่ในพื้นที่จำเจเนาะสมมติคุณอยู่ในพื้นที่จำเจอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันก็คือเดิมๆเจอผู้คนเดิมๆเจอสภาพแวดล้อมเดิมๆดังนั้นทำไมหลายๆคนถึงต้องเดินทางเพราะว่า ออกไปเปลี่ยนพลังงานออกไปให้รู้ว่าเฮ้ยเวลาที่คุณออกเดินทางคุณจะได้ ได้พบเจอกับหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายผู้คนดีบ้างไม่ดีบ้างแต่สำหรับผมอะเวลาที่ผมไปเดินทางผมรู้สึกว่าผม รู้สึกโชคดี เจอแต่คนดีๆเจอการช่วยเหลือดีๆทั้งนั้นเลยจริงๆครับผมก็เลยรู้สึกว่า เวลาที่แบบอยากจะรู้ว่าพลังงาน ของเราอะหรือฝึกการฝึกการคิดบวกหรือฝึกมองโลกในแง่ดีอะมันใช้ได้ผลไหมสำหรับผมคือการออกเดินทางจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการช่วยเหลือ เข้ามา การให้แบบ การให้แบบบังเอิญหรืออะไรดีๆอ่ะมันเข้ามาจากการเดินทางท่องเที่ยวจริงๆครับ ลองมาดูคำแนะนำ ในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ การงานนะครับคำแนะนำในเรื่องของการงานในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ transformation หมายเลขห้าอืม แน่นอนครับหลายๆคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานในที่นี้คือไม่ได้เปลี่ยนหรือลาออกจากงานอย่างเดียวเนาะแต่อาจจะเป็นการ transform หรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานเปลี่ยนแปลงรูปแบบเวลาเปลี่ยนแปลงกิจวัตรเกี่ยวกับการทำงานต่างๆเหล่านี้ก็ได้มันเป็นการ transformation มันคือ circle คือบางคนอาจจะเป็น งานเป็นรูทีนเดิมๆแล้วคุณอาจจะ ใส่ อะไรที่มันน่าสนใจใส่พลังงานของความตื่นเต้นใส่พลังงานของแรงจูงใจเข้าไปมากขึ้นหรือคุณอาจจะ บางคน ทำงานหลากหลาย อาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่ามีเวลา พักผ่อน หรือหาสมดุลในเรื่องราวของการงานก็ได้ ดังนั้นถ้าถามว่าคำแนะนำในเรื่องของการงานคืออะไร คือ ลองปรับ ลองหาสมดุลก็ได้ หรือถ้า คุณตัดสินใจลาออกแล้วเนี่ย ก็คือมันมีเส้นทางใหม่ มันมี direction ใหม่กำลังเปิดออกให้กับคุณ คุณแค่ต้องเชื่อใจหรือไว้วางใจในองค์ความรู้ในความสามารถในทักษะใน skill ของคุณนะครับ หรือใครที่ไม่ได้เปลี่ยนงานก็อาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ เปลี่ยนสภาวะความรู้สึกของคุณให้ให้ enjoy กับงานให้ได้ ให้สนุกกับงานให้ได้ ให้เห็นคุณค่าในงานของคุณให้ได้ แล้วมันจะดีสำหรับคุณ แล้วมันจะทำให้กระแสการเงินเนี่ย คล่องก็ได้นะครับ คำแนะนำในเรื่องราวของการเงินครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ว้าว The Weight Universe ครับ Spirit ครับ ถ้าถามว่าการเงินในไพ่ใบนี้คืออะไรสำหรับผมเลย เงินอยู่ในอากาศ เงินเป็นพลังงาน เงินเป็นสสาร คุณจะเปลี่ยนสสารเป็นพลังงาน เปลี่ยนเงินที่อยู่ในอากาศ เป็นเงินในบัญชีของคุณได้อย่างไร ก็คือความคิดของคุณ ศักยภาพของคุณ ความสามารถของคุณ องค์ความรู้ของคุณ การลงทุนในตัวเอง ถ้าถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรการเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ผมรู้สึกว่าคือความไว้วางใจ ไว้วางใจอะ ไว้วางใจในสิ่งที่คุณทำอะไว้วางใจในงานที่คุณทำหรือไพ่ใบนี้คือการสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้รับมา และที่คุณได้ใช้ออกไป เพราะว่าเงินมันอยู่ในอากาศเงินคือจักรวาลและไพ่ใบนี้ถามว่าเรื่องเงินคืออะไรกฎแรงดึงดูดก็ได้ครับดังนั้นคุณจะดึงดูดเงินได้มากคุณจะดึงดูดเงินได้น้อยนะครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณโฟกัสพลังงานที่คุณจดจ่อหรือความคิดของคุณ ในมุมมองของเงินนะไหลไปที่พลังงานรูปแบบไหนเงินก็จะเป็นพลังงานรูปแบบนั้นนะครับถ้าคุณมีความคิดในเรื่องของเงินเป็นความขาดเป็นความไม่พอเป็นความกลัวเป็นความกังวลแน่นอนว่าพลังงานของเงินของคุณก็จะไหลไปในทางนั้นมากขึ้น แต่ถ้าคุณโฟกัสที่เอ้ย เงินเข้ามาคุณขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเงินเข้ามานะครับ เปลี่ยนมันเป็นความสบายใจให้ได้ที่สำคัญสำหรับผมในเรื่องของเงินเลยคือความสบายใจ เวลาที่ผมกังวลเรื่องเงินอ่ะผมชอบคิดเสมอ เหมือนเป็นการแบบ ฝึกตัวเองครับว่าสมมุตินะถ้าเราอยู่ได้อีกสองสัปดาห์เนี่ย เราจะกังวลเรื่องเงินไหม <laughs> ผมก็เลยลองคิดดูมันก็มีความ มันเป็นคำพูดขึ้นมาปิ๊งแบบเออเราคงไม่ได้กังวลเรื่องเงินขนาดนั้นแล้วแหละเพราะว่า เราคงเอาเงินไปใช้มีความสุขในปัจจุบันมากกว่าถ้าเราต้องแบบ เสียชีวิตในอีกสองสัปดาห์อะไรแบบเนี้ย มันคือสิ่งที่ผมแบบใช้เพื่อเพื่อเตือน ตัวเองนะครับให้ให้ผ่อนคลายให้ให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ยึดติดในเรื่องของเงินอย่างเดียวถึงแม้ว่าเงินจะซื้อความสุขหรือเงินคือตัวเปิดโอกาสหรือเราไล่ล่าเงินก็ตาม แต่เราอย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปแบบอย่าไป เก็บเงินโดยที่คุณไม่ใช้เลยอะครับ ดังนั้นคุณต้องบริหารจัดการการเงินคือ เงินเก็บ เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณหรือเพื่ออนาคตที่คุณอยากจะใช้เงิน แต่คุณอย่าใช้ความเชื่อว่าคุณเก็บเงินใช้ในยามฉุกเฉินแน่นอนว่าคุณได้ใช้เงินในยามฉุกเฉินแน่นอนคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองว่าคุณเก็บเงินเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณเพื่อความสุขในอนาคตของคุณคือเงินจำนวนนี้คุณเก็บไว้ และ เงินที่เหลือที่คุณจัดสรรเรียบร้อยแล้วคุณก็ไปใช้แบ่งปันแบ่งทำบุญใช้ ให้ตัวเองไปตัวเองอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเงินอ่ะมันมันไม่หมดอยู่แล้วเหมือนอากาศนะครับมันไม่ได้หมดอยู่แล้วแต่ถ้าคุณไม่มีงานแน่นอนว่ามันไม่มีช่องทางให้เงินเข้ามาอันนี้คือความจริงที่สุดดังนั้น คนที่ตกงานคนที่ไม่มีงานทำคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณอยากมีเงินแน่นอนว่าคุณต้องพาตัวเอง ไปเป็น ช่องทางให้กระแสเงินเข้ามา คำแนะนำนะครับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับ Peace ครับหมายเลขสอง intention ถ้าถามว่าความคำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมผมรู้สึกว่ามันคือความสงบ สงบจิตสงบใจคือความรู้สึกผ่อนคลายสบาย คือความรู้สึกว่าแบบเนี่ยมันเหมือนเป็นห่านคู่ด้วยเนาะหงส์คู่คือความไว้วางใจกันอะคือความสงบกัน พื้นฐานของความรักผมเชื่อว่าอย่างแรกเลยคือความรักความเมตตาความเชื่อใจความไว้วางใจกัน แล้วก็การมองเห็นด้านที่ดีของกันและกัน การ พูดคุยกัน การปรึกษากัน การมีปัญหาแล้วพูดคุยกันเคลียร์กันเลยโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ การเห็นด้านที่ดีของกันและกัน มันอาจจะเป็นพื้นฐานของความรักเพราะว่าเมื่อคุณอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ แน่นอนว่าความรักที่มันที่มันเป็นเหมือนความลุ่มหลงในตอนแรก มันหายไปแต่มันต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจเชื่อใจไว้วางใจเมตตา แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วแล้วก็มองเห็นแต่ด้านที่ดีการพูดแต่สิ่งดีๆให้กันและกันและความสงบนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เลยคือ ความสงบ การใจเย็นนะครับต่างๆเหล่านี้หรือไพ่ใบนี้สำหรับคนโสดคือคุณก็อาจจะโสดอยู่แหละแต่โสดอย่างมีความสุข ในในรูปแบบของคุณได้อย่างไรคุณจะจัดการกับอารมณ์ของคุณได้อย่างไรก็คือคือยอมรับว่าเฮ้ยคุณโสดมันก็มีด้านที่ดีนะนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้นี่ก็อาจจะเป็นคำแนะนำนะครับทั้งหมดหรือพลังงานหรือ planner ให้กับคุณนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการ support ทุกการสนับสนุนเลยทุกดาวที่ส่งให้ทุก การบริจาคทุกการ donate ผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ